เวลานาที ย่อม <coughs> ก้าวไปก้าวไปล่วงไปล่วงไป ตามธรรมชาติ ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันกับเวลา พระพุทธองค์ตรัสว่า เวลไอตัวเวลานี้ เป็นยักษ์ใหญ่ ที่กินคนทั้งเมือง แล้วคำว่ายักษ์กินคนทั้งเมืองที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ยักษ์ตัวนี้ก็คือยักษ์เวลา เวลานาที วันหนึ่ง มียี่สิบสี่ชั่วโมง กลางคืนสิบสองกลางวันสิบสอง ชั่วโมงหนึ่งก็มีหกสิบนาที นาทีหนึ่งก็มีหกสิบวินาที เราโดยมากเป็นผู้ประมาท ที่ปล่อยให้เวลานั้น ล่วงไปล่วงไปโดยไม่คิดถึง ไม่คำนึงถึง นี่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ยักษ์คือความมืด กินคนทั้งเมืองอย่างนี้ จริงอ่ะคนเกียจคร้านคนขี้เกียจขี้คร้าน ไม่อยากจะทำงานอะไร กินนอนกินเที่ยวนะครับถูกยักษ์กินทั้งสิ้น ให้เราผู้ปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน เป็นชาวบ้านชาวช่องต้องถือพุทธศาสนา มัวผัดวันประกันพรุ่ง รอตำราที่มากก่อนจึงจะเข้าวัดรักษาศีลห้าศีลแปด แล้วก็ <coughs> นั่งกรรมฐานบ้าง และไอ้นั่งกรรมฐานนี้ก็เป็นเรื่องแปลก ไม่ทราบว่า เราชาวไทยพุทธ ทำไมถึงรังเกียจในการนั่งกรรมฐาน พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่า ทำทานร้อยครั้ง บุญไม่เท่ารักษาศีลห้า ศีลแปดหนึ่งครั้ง บุญจากการรักษาศีลห้าศีลแปดหนึ่งร้อยครั้ง ก็ไม่เท่านั่งกรรมฐานนั่งสมาธิหนึ่งครั้ง ถ้าทำไมเราถึงไม่คิดคำนึงถึง หรือต้องการทำอย่างนั้น เรามีผู้มีสติปัญญาดี การจะทำอะไรก็หวังผลประโยชน์ได้มา จะค้าจะขายก็หวังให้ได้กำไรมาก จะสร้างสวน จะสร้างสวนทำไร่ก็หวังจะได้ขายผลิตผลให้ได้เงินมาก ทำราชการก็หวังจะให้เงินเดือนขึ้น ต้องการเงินกันต้องการทรัพย์สินกันทุกอย่าง เนี่ย แต่ บุญที่มากเราไม่เอาเมื่อพูดเมื่อพูดถึงศาสนา ประการที่สำคัญคือเราเป็นผู้ไม่ศึกษา ในหนังสือของพระศาสนาโดยตรง โดยมากไปอ่านหนังสือของหลวงพ่อต่างๆซึ่งท่านเขียนขึ้นตามความนึกคิดของท่าน ไม่ใช่ความรู้จริง อันนี้ ในฐานะ ที่อาตมา เป็นผู้ค้นคว้าด้วยเป็นผู้ปฏิบัติด้วย อะไรผิดอะไรถูกรู้แน่ ไม่ให้มันหลอกได้ ไม่ให้อาจารย์ต่างๆหลอกได้ ใครที่มีชื่อหลวงพ่อก็อ่านนั่น พอเราปฏิบัติธรรม มากขึ้น แล้วก็ศึกษาในพระไตรปิฎก คือไปเห็นของหลวงพ่อต่างๆที่เขียนขึ้น เป็นนักแก้พระนักเพิกถอนพระไตรปิฎก แล้วก็ เป็นนักที่ดัดแปลงพระไตรปิฎก เกือบทั้งนั้นเป็นอย่างนี้ เมื่อเรา ปฏิบัติตามที่อาจารย์ต่างๆสอน ไม่เกิดอะไรขึ้น ไม่พบอะไรเลย พอไปทำตามพระไตรปิฎกก็มีผล ให้เห็นเกิดวิชาขึ้น เห็นตาทิพย์หรือก็เกิดเห็นได้หูทิพย์ก็ได้ยินเสียงได้ ตลอดจนรัก และลึกชาติได้อย่างนี้เป็นต้น เราก็มีวิชาตามที่พระพุทธเจ้าสอน ที่เคยบอกไว้แล้ววิชาของพระเจ้า มีทั้งหมดรวมกันแปดอย่าง เรียกถ้าแยกแบ่งแยกก็เรียกวิชาสามวิชาหก ต้องศึกษาให้รู้วิชาสามวิชาหกนั้น จึงจะมาเจริญวิปัสสนา เพื่อ หาปัญญาสร้างปัญญา กำจัดกิเลสให้หมดไปจากจิต การจะนำกิเลสออกจากจิตให้หมดสิ้นละเอียด ละเอียดละออที่สุดนั้นต้องใช้สติปัญญาขั้นสูง ที่เกี่ยวกับญาณทั้งสิ้น ปัญญาของโลกคือความจำได้หมายรู้ นั่นมันปัญญาของโลกไม่ใช่ปัญญาโลกุตระ มันสัญญาที่จำได้เป็นปัญญา ปัญญาโลกุตระ ที่รู้ที่เห็นที่ได้ยินเสียงแล้วก็รู้ความหมาย นั่นเป็นปัญญา เกี่ยวกับญาณ ญาณก็คือจิตที่รับการอบรมสั่งสอน สะอาดบริสุทธิ์แล้ว ไม่มีฝุ่นละอองธุลีปนอยู่ ก็เกิดการรู้การเห็น ได้ไกลได้สูงได้กว้าง เหมือนกับทางโลกคิดเครื่องเรดาร์ขึ้นมาได้ รับได้ในรัศมีเท่านั้นเท่านี้ เครื่องเรดาร์ของมนุษย์คิดขึ้นก็ ก็ต้อง ทางวัตถุนี้ก็ต้องมาจากความจิตแต่ อาศัยค้นคิดทางด้านวิทยาศาสตร์ขึ้น มาสร้างเครื่องมือต่างๆให้มันรับรูปรับเสียงได้ไกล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  แต่ไม่เท่าญาณของมนุษย์ที่เกิดจากธรรมชาติ ที่ฝึกฝนตามพระพุทธเจ้า ญาณอันนี้สูงกว่าเรดาร์เรดาร์ ที่ไปคิดสำเร็จก็จาก <coughs> ปัญญาของโลกุตระเนี่ยแต่ว่าเป็นปัญญาขั้นต้นๆที่สร้างเครื่องมือขึ้น ถ้าไม่มีเครื่องมือขึ้นตาหูก็บอดเก่านั่นเอง แต่ผู้ที่มีปัญญาญาณ ของพระเจ้าแล้วไม่ต้องมีเครื่องมืออะไร ไม่ต้องนั่งปิดนั่งเปิดอะไร หลับตาทีเดียวก็รู้เรื่องอะไรอะไร ฉะนั้นถ้าเราปล่อย ให้ยักษ์กินตัวเราอยู่ทุกวันก็ไม่พบสิ่งเหล่านี้ เราจะพึงคิดคำนึงเสมอว่า วันหนึ่งเวลาหนึ่ง เราทำอะไรบ้าง วันหนึ่งวันหนึ่งชั่วโมง ทุกคนต้องมีโปรแกรมจะต้องมีโครงการต้องมีกำหนด ไม่ใช่กินแล้วเที่ยวกินแล้วนอน นั่งคุยไม่เป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้ไร้ประโยชน์ ที่ผู้ปฏิบัติธรรมจะหวังพระนิพพาน พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ว่า ต้องเป็นผู้มีความเพียรอย่างยิ่ง คือมีความเพียรสืบเนื่องติดต่อกัน ไม่ขาดสาย หมายความนั้นก็ว่า นั่งหลับตาไม่ต้องลืมเลยไม่ใช่อย่างนั้น คือแบ่งเวลาที่หยุด แต่ว่าวันนึงจะนั่งกี่ชั่วโมงก็ต้องนั่งให้มันได้ที่หลวงพ่อเคยทำสถิติมา สูงสุดวันละแปดชั่วโมง อยู่ หลายหน แต่ว่า มันเป็นอัตตกิลมถานุโยคเกิดความรู้สึกในตอนนั้น คือพอออกครั้งที่แปดออกจากกรรมฐานแล้วต้องนอนทันทีนั่งอยู่ไม่ได้ มันหมดเรี่ยวหมดแรง นอนสักสิบห้านาทีสิบนาทีก็ลุกขึ้นได้ เลยลดลงมาเจ็ดชั่วโมงหกชั่วโมงห้าชั่วโมงสี่ชั่วโมง สามชั่วโมงทดลองดูหมด ว่าอันไหนแค่ไหนพอดี สองชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงใช้ไม่ได้เลยหนึ่งชั่วโมงสองใช้ไม่ได้ สามชั่วโมง ใช้ได้ สามหรือสี่ชั่วโมงพอดีที่สุดแต่นั่งให้ได้ทุกวัน ไม่มึนไม่งงออกมาแล้วก็ มีกำลังวังชาดีแต่ แต่ต้องให้เที่ยง สามชั่วโมงต้องทำให้ได้เฉลี่ยก็ได้ เช่นวันนี้นั่งสองชั่วโมงขาดไปหนึ่งชั่วโมง พอวันพรุ่งนี้ต้องนั่งชดเชย ให้ได้สี่ชั่วโมง ชดเชยเมื่อวานมันหายไปชั่วโมง ทำอย่างนี้ คือยืนสามชั่วโมง นั่นแหละเป็นมัชฌิมาปฏิปทา เป็นสายกลางพอดี เพราะมัชฌิมาปฏิปทาที่พระพุทธเจ้า สอนไว้นั้น ไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่นะ เพราะสมัยโบราณครั้งที่พระพุทธเจ้ายัง มีพระชนอยู่นั้น มันไม่มีนาฬิกาอย่างปัจจุบัน จะมีก็แต่นาฬิเกใครจะเอาไปใช้ นาฬิเกคือมะพร้าวชนิดหนึ่ง มันเอามาเจาะรูเล็กๆแล้วก็ลอยในน้ำ พอมันจมครั้งก็เรียกว่าชั่วโมง ชั่วโมง นั่นแหละ พอจมครั้งชั่วโมงไม่มีนาทีและ โบราณมีนาฬิกาอีกชนิดหนึ่งก็เรียกนาฬิกาแดด คือ เอาไม้อะไรเขาทำตามพิธีก็ตามเงาของแดดที่มันเดินไป ที่มัน คือไปแล้วก็ดูตามเงานั้นอยู่ที่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็แบ่งเป็น อ่าเป็นชั่วโมงไปอะไรของเขานั่น ภายหลังจะเกิดนาฬิกาขึ้น ที่เกิดเรียกนาฬิกาก็แฝงมาจากนาฬิเกนั่นเอง มะพร้าวที่นั้นน่ะ ปัจจุบันก็ก็ยังมีอย่างมะพร้าวนาฬิเก มะพร้าวนาเกก็เรียก นี่แหละ เมื่อเรารู้ว่า ไม่ปล่อยเวลาให้ล่วงไปแล้ว เราก็พยายามรักษาเวลา ทำงานก็ทำไปนั่นแหละตามธรรมดาทุกคนเพราะต้องกินต้องใช้ ต้องมีโรคภัย ต้องทำงานหาเงิน ไว้กินไว้เป็นอาหารเลี้ยงชีวิตส่วนหนึ่ง ไว้สำหรับโรคภัยไข้เจ็บพวกหนึ่ง แล้วก็ไว้สำหรับการศึกษาของลูกหลานเหลนพวกหนึ่ง ส่วนหนึ่ง แล้วแต่ว่าเรามีอะไรกี่แผนกก็จัดแบ่งสรรปันส่วนไว้ ให้มันพอดีพอควร แล้วเราก็ไม่เดือดร้อน ใช้ปฏิบัติตามอย่างที่หลวงพ่อว่านะจะรู้สึกว่าเราเป็นนายตัวเราเอง ไม่ใช่เวลามันมาเป็นนายเรา เราเป็นนายเวลา เมื่อเราทำจนเป็นนิสัย หลวงพ่อทำมาจนเป็นนิสัยยี่สิบแปดปี เมื่อก่อนๆมีบ้างเช่นว่านอนลืมไปตอนใกล้รุ่ง ไม่ได้ลุกขึ้น ตอนหลังนี่ไม่ได้เลย ถ้าถึงเวลาแล้วไม่ตื่น ไม่รู้แหละใครมาลากขา หรือลากมือขึ้น ตื่นทันที หรือบางทีได้ยินเสียงนาฬิกาชักแต่ไม่มีตื่นมา นี่เราชินเลย แล้วการฝึกอบรมในการนั่ง มีวิธีทั้งสิ้นถึงไม่มีนาฬิกา ถึงเราไม่ต้องดูนาฬิกา แต่เราสามารถให้ใจของรู้ของเรารู้ กำหนดชั่วโมงได้ โดย จะขอแนะวิธีนอนได้การนอนของเราเมื่อเราไหว้พระ สวดมนต์จบแล้ว เราก็แผ่เมตตากรวดน้ำ แล้วเราก็เบ่งด้วยฌานสองอ่ะ ตอนกดกรวดน้ำ เบื้องอันทางขวาง ทางอย่างนี้เรียกทางขวาง ทั่วสากลจักรวาล คือดวงอาทิตย์ดวงอื่นที่มีอยู่ใน อวกาศ ที่มีมนุษย์มีสัตว์ เมื่อเราเบ่งฌานสอง ฌานมันจะกระจายพลังไปเหมือนคลื่น วิทยุ ไปทั่ว มาให้ เมตตาไป ให้บุญเข้าไป สัตว์ใดรับได้ก็รับรับเอาไป สัตว์ใดรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นั่นทางขวาง นี่ทางตั้งทางดิ่ง จิตเรานึกเบื้องบนจดพระวัคพรหม พระวัคพรหมก็คืออรูปพรหมพรหมไม่มีรูปเรียกพระวัคพรหม มีสี่ชั้น เราเบ่งด้วยฌานสอง ให้บุญและเมตตาเราไปถึง อรูปพรหม คือเราให้หมดไม่จำกัดว่าใคร เบื้องต่ำนรกหลุมที่ลึกที่สุดก็คืออเวจี มหานรกที่พระเทวทัตอยู่ เราก็เบ่งฌานสอง นึกว่าเบื้องต่ำจดอเวจีมหานรก แล้วก็เราเบ่งคนลุกสู้ลูกหรือจิต วิ่งลงไปข้างล่าง ฝึกแล้วฝึกทำแล้วก็ได้ ทำอย่างนี้ทุกคน เมื่อเราให้ผู้อื่น ผู้อื่นเขาก็ให้เราคุ้มครองดูแลเรา เทวดาเขาได้ จากเมตตาจากเราเขาได้บุญจากเราเขาก็ต้องดูแลเรา คุ้มครองเรา เมืองพญายมราช เราตกตกลงไปในเมืองนรก จะถูกคำถามพญายมว่าถามว่า เมื่อเราอยู่ในมนุษย์นั้น รู้จักเทวรูปทั้งสี่ไหม ถ้ารู้จัก เท เทวะเออ เทวทูตทั้งสี่ไหม ถ้าเรานึกไม่ได้ ก็เราเคยกรวดน้ำ อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคนุตตราอันตาริยุ ปาการาชามาตาปิตาสยาตตาติยะลนังสุริโยตาติ จันติมาราชากุณาบันทานราติจาพรหมมาราชอินทราจะตุโลกปาลาเจ้าจตุโลกบาล นั่นแหละ พวกโยมบาลนี่ก็ได้รับ เขาจำได้เขาก็บอกว่าเขาได้รับบุญจากเราเราก็ระลึกได้ แล้วก็แล้วแต่โยมบาลเขาจะ พิจารณา ว่าเราควรจะไปหลุมไหนหรือไม่ลง <laughs> นี่เป็นอย่างนี้ ฉะนั้นการฝึกทุกอย่าง เมื่อบอกอะไรแล้วไปต้องทำ ทำทุกคืนมันก็เป็น แล้วบุญที่เราให้ไปเป็นสัตว์บางพวกญาติเราบางพวกไปเกิดเป็นเทวดาเป็นมนุษย์สัตว์นรกอะไรก็ตาม เขารับไม่ได้ บุญที่เราส่งมาด้วยคำกรวดน้ำนั้นมันก็กลับมา อยู่กับเราตามเดิม เหมือนกับโลกนี้ที่เราส่งธนาณัติส่งเงินไปให้ใครๆปลายทาง แต่ผู้รับปลายทางไม่อยู่ ไม่มีตัวตน ไอ้ธนาณัตินั้นเขาก็ส่งกลับมาให้เราตามเดิม เจ้าของเป็นอย่างนี้แหละ ดังนั้นเราอย่าทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง ตามแนวทาง ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้มีอยู่ในพระไตรปิฎกทั้งนั้นอยู่ในพระสูตร อย่าเข้าใจว่าหลวงพ่อเอานึกขึ้นเองคิดขึ้นเอง หลวงพ่อก็ทำอยู่ทุกวัน แล้วการที่เราจะนอนเมื่อเราไหว้พระสวดมนต์จบแล้ว เราก็พลิก <coughs> นอนตะแคงข้างขวา เหยียดเท้าไป เท้าขวานั่น เหยียดไป ไม่ต้องเกร็งให้ตรงหรอก พอเหยียดไปพอสุดๆเหยียดเลย ถ้าเท้าซ้ายนะเอา ตั้งไว้ตรงใต้ตะตุ่มหน่อย หดเข้ามาหน่อย งอเท้าซ้ายนิดหน่อย มือขวานั่นอยู่ตรงแก้มขวา อย่าไปนอน ยันหมอนยันแบบที่เขาเขียนเขียนมันไม่ได้หรอกไม่ใช่นอนหรอกมันนอนไม่ได้ เดี๋ยวมันก็ล้มคว่ำหมด ตรงภวังค์จิตมันหลับ ตะแคงขวา แล้วเราก็ นอน หลับ ตื่น ตีสี่ ตอนกำหนดที่จิตเราตื่นตีสี่นั่นแหละ เราปฏิภาคคือสร้างมโนภาพนึกขึ้น ให้เห็นนาฬิกา เข็มยาวอยู่ที่สิบสองเข็มสั้นอยู่ที่สี่ พอเห็นชัด โดยมโนภาพคือจิตนึก แล้วก็หลับ หลับกันเลยใช่เท่านั้น อย่าไปนึกถึงหลับหลับ ไม่ว่านอนหลับใช้คำว่าหลับคำเดียว ถ้าจิตเราคุ้นเคยแล้วใช้คำเดียวก็หลับ ครับแป๊บเดียวเท่านั้น แล้วเวลามันตื่น อย่า อย่าไปงงแงถ้ามีสวิตช์อยู่ก็เปิดสวิตช์ดู นาฬิกากงสิง ถ้าจิตวอกแวก ปฏิภาคดูนาฬิกาเข็มไม่ชัดมันก็ เร็วไปห้านาทีเกินไปห้านาทีสี่นาทีธรรมดา ไม่เกินสิบนาที ถ้าเราเห็นนาฬิกาชัดแล้วก็ตรงเพ่ง ที่หลวงพ่อได้พิสูจน์มา ฉะนั้นเรา ถ้าทำได้อย่างนี้แล้ว ก็เรียกว่าเราเป็นผู้นายเป็นนายตัวเอง ได้เด็ดขาด แต่ถ้าไม่ฝึกฝนมันก็ไม่เป็นหรอกทำให้เถอะ เราอ่านหนังสือได้ แต่เขียนหนังสือไม่เป็นไม่หัดเขียน มันก็อย่างนั้นนะอ่านได้เขียนไม่ได้ ทุกอย่างต้องฝึกต้องฝน ต้องทำให้ได้ เมื่อเราทำได้ในวิธีขั้นตอนอย่างนี้ทุกอย่าง ต่อไป งานสมาธิด้านสูง เราก็ต้องทำได้ แต่จะฝึกหัดทางกฐินทางอะไรต่อ ที่หลวงพ่อไม่ฝึกหัดได้ก็เพราะเหตุว่า คนที่เล่นฤทธิ์มันบ้า พอทำเป็นแล้วเราไปติดฤทธิ์ไปเอาแล้วหรือเปล่า อย่างสอนได้เพ่ง โรคไฟบางอย่างเช่นเป็นโรคมะเร็งเป็น ฝีเป็นอะไร เพ่งไม่ไม่ต้องใช้ยา ถ้าหลวงพ่อสอนให้ใครเข้า เดี๋ยวละเดี๋ยวละเป็นเป็นหมอต้องไม่ไปแล้วหรือเปล่า แล้วก็ยังดีได้เงินด้วยเขาให้เงินต่างๆตอนนี้เงินซื้อนิพพานหมด จึงไม่สอนง่าย เพียงฌานสี่ฌานเดียวทำไม่ชำนิชำนาญก็เหลือแล้ว เดิมเรารู้แต่ฌานสี่ฌานเดียว แต่เมื่อ จบการศึกษาที่จะต้องไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว ท่านอาจารย์ท่านเตือนว่าให้หลวงพ่อทำ อารูปฌานเคยทำเป็นแล้วแค่ฌานสาม พอมาทำตอนหลังเมื่อเรารู้ทำแล้ว ก็ไม่ยากตรงไหนไปได้ทั้งสิ้น ก็ทำอยู่ทุกวัน สมาบัติแปดทำอยู่ทุกวัน เนี่ย อันวิชาทั้งหลาย อ่าโครงลงนิดเขาว่าไว้ว่า เจ็ดวันเว้นฝึกซ้อมดนตรี อักขระห้าวันหนีเนิ่นช้า สามวันจากนารีเป็นอื่น วันหนึ่งเว้นล้างหน้าอับเศร้าสีหมอง จบเลย